ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ สุภาษิตขออภัยครับสองพงศกษัตริย์บทที่สิบเก้านะครับ แหล่งพลังแห่งชีวิต ในพระธรรมบทนี้จะ มีข้อคิดอะไรให้กับเราและเราจะเอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเรา ได้อย่างไร เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใครควรทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้น ใน ทุกๆทาง เอเมน เราจะมาอ่านด้วยกันนะครับในช่วงเวลาที่ หนังสือของพระเจ้าได้บันทึก ช่วงเวลาที่ กษัตริย์เฮเซคียา เผชิญกับการโจมตีการรุกรานของอัสซีเรียนะครับเมื่อกษัตริย์เฮเซคียาเผชิญกับการโจมตี ลุกรานของเฮเซคียาไอของอัสซีเรียเนี่ยเขาทำยังไงนะครับ ในข้อที่หนึ่งนะครับ นะเป็นข้อที่หนึ่งที่เจ็ดเนี่ยพระธรรมของพระเจ้าได้บอกว่าเฮเซคียาเนี่ยได้ทรงปรึกษา อิสยาห์นะครับผู้เผยพระวจนะของพระเจ้า ต่อมาเมื่อกษัตริย์เฮเซคียาทรงได้ยินก็ฉีกฉลองพระองค์ คือ ผู้นำของ อิสราเอลยูดาห์เนี่ยนะ ไปอยู่ แต่ แนวหน้าของการการสู้รบนะคือการการปะทะกันเนี่ยนะแต่ผู้นำของฝ่ายอัสซีเรียเนี่ยก็พูด ดูหมิ่นหมิ่นประมาทนะว่า เฮเซคียาเนี่ยจะนำประเทศยูดาห์เนี่ยไม่ได้นะพวกอิสราเอลพวกประชากรเนี่ยจะต้อง หันมาเพื่อที่จะเชื่อฟัง อัสซีเรียอะไรประมาณนี้นะครับพี่น้องครับแต่เมื่อ เฮเซคียาได้ยิน ก็ฉีกฉลองพระองค์ และเอาผ้ากระสอบคลุมพระองค์แล้วเสด็จเข้าไปในพระนิเวศของพระยาเวห์และพระองค์ทรงใช้เอลียาคิมเจ้ากรมวัง เชบนาราชเลขาและพวกปุโรหิตอาวุโสคลุมตัวด้วยผ้ากระสอบไปหาผู้เผยพระวจนะ อิสยาห์บุตรอามอสนะ พระธรรมอิสยาห์ผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ก็ทำงานในช่วงเวลานี้จริงๆแล้วก็มีอีก พวกโยธาม อาหัสพวกนี้ก็ เป็นกษัตริย์ก่อนหน้าเฮเซคียาก็ ผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ก็ก็ทำงานอยู่นะครับแต่พวกเขาไม่ได้ฟังจากเสียงของผู้เผยพระวจนะ อิสยาห์นะครับแต่เฮเซคียาเนี่ยเมื่อเจอกับปัญหาอุปสรรคเขาก็เข้ามา ถามผู้เผยพระวจนะของพระเจ้านะเขาทั้งหลายเรียนว่าเฮเซคียาตรัสดังนี้ว่าวันนี้เป็นวันทุกข์ใจวันถูกติเตียนและอดสูเด็กก็ถึงกำหนดคลอดแต่ไม่มีกำลังเบ่งให้คลอด บางทีพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงได้ยินถ้อยคำทั้งสิ้นของ รับ ชาเคผู้ที่พระราชาแห่งอัสซีเรียนายของเขาได้ส่งมาเยาะเย้ยพระเจ้าผู้ทรงพระชนและพระองค์จะทรงว่ากล่าวเขาด้วยเรื่องถ้อยคำซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงได้ยินเพราะฉะนั้นขอท่านอธิษฐานเพื่อคนที่เหลืออยู่นี้ เมื่อข้าราชการของกษัตริย์เฮเซคียามาถึงอิสยาห์ อิสยาห์ก็บอกเขาทั้งหลายว่าจงทูลนายของท่านเถิดว่าพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าอย่ากลัวเพราะถ้อยคำที่เจ้าได้ยินนั้นซึ่ง ข้าราชการของพระราชาแห่งอัสซีเรียได้หมิ่นประมาทเขา ดูซิเราจะบรรจุจิตใจอย่างหนึ่งให้เขาขอไปอย่างหนึ่งในเขาเพื่อเขาจะได้ยินข่าวลือและกลับไปยังแผ่นดินของเขาและเราจะให้เขาล้มลงด้วยดาบในแผ่นดินของเขาเอง เมื่อ คนของเฮเซคียาไปหา อิสยาห์ก็ได้ บอกกับ อิสยาห์ผู้รับใช้ของเจ้าผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยว่า เฮเซคียาต้องการ ให้อธิษฐานเผื่อ นะ เรามาอ่านกันต่อนะข้อที่แปดถึงสิบสามนะครับคำข่มขู่ของเชนาเคริบ คนของอัสซีเรีย รับชาเคได้กลับไปและพบพระราชาแห่งอัสซีเรีย กำลังสู้รบกับเมืองลิบนาเพราะเขาได้ยินว่าพระราชาเสด็จออกจากเมืองลาคิสแล้วและเมื่อพระราชาทรงได้ยินพวกเขากล่าวถึงทีระหะคาพระราชาแห่งคูดว่าดูซิเขาได้ยก ออกมาสู้รบกับพระองค์แล้ว พระองค์จึงทรง พระองค์จึงส่งบรรดาผู้สื่อสารไปเฝ้าเฮเซคียาอีกตรัสว่าเจ้าจะเจ้าจงพูดกับเฮเซคียาพระราชาแห่งยูดาห์ดังนี้ว่าอย่าให้พระเจ้าของท่านซึ่งท่านพึ่งนั้นหลอกลวงท่านว่าเยรูซาเล็มจะไม่ถูกมอบไว้ในมือของพระราชาแห่งอัสซีเรีย ดูซิ ท่านได้ยินแล้วว่า บรรดาพระราชาแห่งอัสซีเรียได้ทำอะไรกับแผ่นดินทั้งหมดบ้างคือทำลายจนสิ้นแล้วท่านเองจะรอดพ้นหรือบรรดาพระของประชาชาติซึ่งบรรพบุรุษของเราได้ทำลายได้ช่วยกู้พวกเขาให้พ้นหรือ คือชนชาติโกซานฮารานเรเซฟและประชาชนของเอเดนซึ่งอยู่ในเทลอัสซา พระราชาของฮามัตพระราชาของอาร์บัต พระราชาของเมือง เซฟฟารวาอิมเฮนาและอิฟวาอยู่ที่ไหน นะครับ นี่ก็ส่งมาข่มขู่อีกนะเยาะเย้ยอีกนะทีนี้เราจะมาดูนะเฮเซคียา อธิษฐานว่าอย่างไรนะครับเฮเซคียาทรงรับจดหมายจากมือของผู้สื่อสารและทรงอ่านและเสด็จขึ้นไปยังพระนิเวศของพระยาเวห์และเฮเซคียาทรงคลี่จดหมายนั้นออกเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์และเฮเซคียาทรงอธิษฐานเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ว่าข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลผู้ประทับเหนือเหล่าเครูบพระองค์เอง ขออภัยพระองค์แต่องค์เดียวทรงเป็นพระเจ้าแห่งบรรพ แห่งบรรดา ราชอาณาจักรของแผ่นดินโลกพระองค์ได้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงเงี่ยพระกรรณสดับ ข้าแต่พระยาเวห์ขอเบิกพระเนตรมองดูและขอทรงฟังถ้อยคำของเชเชนนาเคริบซึ่งเขาได้ส่งมาเย้ยพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์ข้าแต่พระยาเวห์เป็นความจริงที่พระราชาแห่งอัสซีเรียได้ทำให้ประชาชาติและแผ่นดินของพวกเขาร้างเปล่า และได้เหวี่ยงพระของพวกเขา ลงไปกองไฟเพราะสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่พระเจ้าเป็นแต่ผลงานของมือมนุษย์เป็นไม้และหินเพราะฉะนั้นจึงถูกทำลาย ฉะนั้นปัดนี้ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลายขอทรงช่วยพวกข้าพระองค์ให้พ้นมือของเขาเพื่อราชอาณาจักรทั้งสิ้นแห่งแผ่นดินโลกจะทราบว่าพระองค์คือพระยาเวห์ทรงเป็นพระเจ้าแต่องค์เดียว แล้วอิสยาห์บุตรอามอสได้ใช้คนไปเฝ้าเฮเซคียาทูลว่าพระพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่าเราได้ยินคำอธิษฐานของเจ้าเรื่องเชนาเคริบพระราชาแห่งอัสซีเรียแล้วต่อไปนี้พระวจนะเป็นพระวจนะที่พระยาเวห์ตรัสกับท่านว่าธิดาพรหมจารีแห่งซิโยน ดูถูกเจ้า และเย้ยเจ้าธิดาแห่งเยรูซาเล็มสั่นศีรษะตามหลังใส่เจ้าเจ้าเย้ยและกล่าวหยาบช้าต่อผู้ใดเจ้าขึ้นเสียงของเจ้าต่อผู้ใดแล้วเบิ่งตาของเจ้าอย่างเย่อหยิ่งต่อผู้ใดต่อองค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอลนะสิ เจ้าได้เย้ยองค์เจ้านายด้วยผู้สื่อสารของเจ้าและเจ้าได้ว่า ด้วยรถรบมากมายของข้าข้าได้ขึ้นไปที่ สูงของภูเขาถึงที่ไกลสุดของเลบานอนข้าโค่นต้นสนสีดาที่สูงที่สุดของมันลงต้นสน ทั้งต้นสนสามใบที่ดีที่สุดของมันข้าเข้าไปยังที่พักไกลลิบที่สุดของมันที่ป่าไม้ที่ทึบที่สุดของมัน ข้าขุดบ่อและดื่มน้ำในดินแดนต่างด้าวข้าเอาฝ่าเท้าของข้าทำให้ธารน้ำทั้งสิ้นของอียิปต์แห้งไปเจ้าไม่ได้ยินหรือเราได้จัดไว้นานแล้วเราได้กะแผนงานไว้แต่ดึกดำบรรพ์ณบัดนี้เราให้เป็นไปแล้ว คือเจ้าจะทำเมืองที่มีป้อมให้พังลงให้เป็นกองสิ่งปรักหักพัง ส่วนชาวเมืองนั้นก็หมดอำนาจ ตกตะลึงและอับอายกลายเป็นเหมือนต้นไม้ที่ทุ่งนาและเหมือนหญ้าอ่อนเหมือนหญ้าบนหลังคาเรือน แห้งไปก่อนที่จะงอกงามแต่เราได้รู้จักการที่เจ้านั่งลงการที่เจ้าออกไปและการที่เจ้าเข้ามาและการเกรี้ยวกราดของเจ้าต่อเราเพราะการเกรี้ยวกราดของเจ้าต่อเราและความจองหองของเจ้าได้มาเข้าหูของเราฉะนั้นเราจะเอาขอ ของเราเกี่ยวจมูกเจ้า และเอาบังเหียนของเราใส่ปากเจ้า แล้วเราจะหันเจ้ากลับไปตามทางซึ่งเจ้ามานั้นและนี่จะเป็นหมายสำคัญแก่เจ้าคือปีนี้เจ้าจะกินสิ่งที่งอกขึ้นเองและในปีที่สอง สิ่งที่ผลิจากเดิม แล้วในปีที่สามจงหว่านและเกี่ยวและทำสวนองุ่นและกินผลของมัน คนที่เหลืออยู่แห่งเชื้อวงของยูดาห์จะหยั่งราก ลงล่างและเกิดผลขึ้น บนเพราะคนที่ รอดจะออกมาจากเยรูซาเล็มและคนที่เหลืออยู่จะออกจากภูเขาซีโยนความกระตือรือร้นของพระยาเวห์จะทำการนี้ เพราะฉะนั้นพระยาเวห์ตรัสเกี่ยวกับพระราชาแห่งอัสซีเรียดังนี้ว่าเขาจะไม่เข้าในเมืองนี้หรือยิงธนู ยิงลูกธนู ไปที่นั่น หรือถือโล่เข้ามาหน้าเมืองหรือสร้างเชิงเทินสู้มัน เขามาทางไหนเขาจะกลับไปทางนั้นเขาจะไม่เข้าเมืองนี้พระยาเวห์ตรัสดังนี้และ ดังดังนี้แหละเพราะเราจะป้องกันเมืองนี้ไว้ให้รอดเพื่อเห็นแก่เราเองและเห็นแก่ดาวิดผู้รับใช้ของเรา เป็น คำตอบที่พระเจ้าตอบผู้รับใช้ของพระเจ้านะครับ สวัสดีน้องเดือนนะครับ เรามาอ่านกันต่อนะแต่ข้อที่สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด นะเชนาคริบแพ้และสิ้นพระชนม์นะ และอยู่มาในคืนนั้นทูตของพระยาเวห์ได้ออกไปและได้ประหารคนในค่ายอัสซีเรียเสีย หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน คน และเมื่อคนลุกขึ้นไปเวลาเช้ามืดดูซิพวกเขาทั้งหมดกลายเป็นศพดังนั้นเชนาเคริบพระราชาแห่งอัสซีเรียจึงยกกลับไปและอยู่ในกรุงนีนาเวและอยู่มาเมื่อท่านนมัสการในนิเวศของพระ นิสโรก พระของท่าน อัตรามเมเลกและ ชาเรเซอร์พระราชโอรสของท่านก็ประหารท่านด้วยดาบและหนีไปยังแผ่นดิน อารารัต และ เอสา เอสาฮัดโดนพระราชโอรสของท่านก็ขึ้นครองราชย์แทนนะพี่น้องครับ นี่เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากของยูดาห์นะครับที่ถูกลุกลานด้วย กองทัพอัสซีเรียซึ่งเป็นมหาอำนาจในเวลานั้นนะครับนะประเทศอิสราเอลซึ่งแบ่งเป็นสองประเทศประเทศฝ่ายเหนือก็ถูกยึดเป็นเมืองขึ้นไว้แล้ว ก็เหลือแต่ยูดาห์อิสราเอลฝ่ายใต้ที่ยังสามารถที่จะยืนหยัดอยู่แล้วก็เฮเซคียาเป็นกษัตริย์ที่ดีที่สุดเป็นกษัตริย์ที่ชอบธรรมนะทำในสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้าเมื่อเขาเผชิญกับการโจมตีการต่อสู้การลุกรานแบบนี้สิ่งที่เขาตัดสินใจทำก็คือการเข้ามาแสวงหาพระเจ้าอธิษฐานต่อพระเจ้าร้องทูลต่อพระเจ้าพี่น้องครับในขณะที่เราเผชิญกับความยากลำบากนะสิ่งที่เราจะต้องเข้ามาเพื่อที่จะพบกับแหล่งพลังชีวิตนะในขณะที่เราหมดเรี่ยวหมดแรงไม่มีพลังนะครับ สิ่งที่เราจะทำตามแบบอย่างของเฮเซคียาคือ เข้ามาอธิษฐานต่อพระเจ้า แต่ละเช้านะผมเองก็เจอกับการโจมตีเจอกับปัญหาอุปสรรคเยอะมากเหมือนกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่ พี่น้องได้สัมผัสได้เห็นที่ยังไปต่อได้ไปเรื่อยๆเพราะการเข้ามาหาพระเจ้าแล้วก็อธิษฐานต่อพระเจ้านะครับ การพึ่งพระเจ้าเพราะว่าการทำงานที่ที่เราทำแต่ละคนเนี่ยเป็นอะไรที่มันเผชิญกับการต่อสู้เผชิญกับอุปสรรคปัญหาต่างๆอยู่แล้วนะครับแต่ทุกปัญหาอุปสรรคทำให้เราเรียนรู้ว่าเราจะ รับพลัง ของชีวิตเนี่ยได้จากแหล่งไหนนะครับเราก็พยายามที่จะหา แหล่งพลังของชีวิตที่แตกต่างหลากหลายนะครับแต่ละคนก็พยายามที่จะหาแหล่งพลังชีวิตจากมนุษย์บ้างจาก วัตถุสิ่งของบ้างหรือจาก อะไรก็แล้วแต่นะที่เราคิดว่านั่นจะทำให้เรามีพลังขึ้นนะครับบางคนก็อาจจะต้องพักสงบนะในพระธรรมทำให้เราได้เห็นว่า เฮเซคียา ได้แสวงหาพระเจ้าแล้วก็เข้ามาเพื่อที่จะขอพลังจากพระองค์นะครับการอธิษฐานแล้วก็ร้องทูลต่อพระองค์ แล้วเขาก็ได้รับพลัง นั่นก็คือถ้อยคำ แห่งพระสัญญาถ้อยคำที่ทำให้เขาได้มีกำลังเรี่ยวแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่เราพึ่งได้นะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ทอดพระเนตรชีวิตของเรา และพระองค์ทรงรู้ว่าเรากำลังเผชิญอะไรอยู่ในเวลานี้และพระองค์ทรงสดับฟังคำอธิษฐานของเราเมื่อเราอธิษฐานร้องทูลต่อพระองค์ทุกคำอธิษฐานร้องทูลพระองค์ทรงสดับฟังและพระองค์ทรงประทานคำตอบนะครับพี่น้องครับ คำตอบที่พระเจ้าประทานให้กับเราผ่านทางหนังสือของพระเจ้าผ่านทางพระวจนะคำของพระองค์ที่พระองค์ทรงให้กับเราฉะนั้นเมื่อเราอธิษฐานเราก็ต้องอ่านว่าพระเจ้ากำลังตอบอะไรเราผ่านทางพระคำของพระองค์ เมื่อเราอธิษฐานแล้วเราก็ต้องสังเกตดูสถานการณ์ต่างเกิดขึ้นในชีวิตของเราหรือรอบข้างเราเนี่ยเป็นอย่างไรเราก็ สังเกตดูว่านั่นคือสัญญาณที่พระเจ้ากำลังตอบหรือกำลังให้ หมายสำคัญอะไรกับเราหรือเปล่านะครับดังนั้นเมื่ออธิษฐานแล้วก็ทำบางสิ่งบางอย่างอ่านหนังสือของพระเจ้าลงมือทำบางอย่างนะครับ ในพระธรรมของพระเจ้าทำให้เราได้เห็นว่าเมื่อพระเจ้าฟังแล้วพระองค์ทรงตอบ เฮเซคียา ว่า กองทัพของอัสซีเรียจะไม่เข้ามาใน เยรูซาเล็มจะไม่เข้ามาบุกรุกยูดาห์ นี่คือพระสัญญาของพระเจ้าพี่น้องครับเมื่อเราอยู่ในพระคุณของพระเจ้าเราอยู่ในโล่พระคุณของพระเจ้า พระองค์ทรงปกป้องเรา ความชอบธรรมของพระองค์จะปกป้องเราจากการอาธรรม จากความบาปพระองค์จะปกคลุมเราไว้จากสิ่งชั่วร้ายทั้งสิ้น พระองค์จะไม่ให้ชีวิตของเราถูกกระทำด้วยซาตานวิญญาณชั่วหรือความบาปใดๆนี้จะเข้ามาทำลายชีวิตของเรานอกจากเราอยู่นอกพระคุณของพระองค์เราออกไปนอกร่มของเรา เมื่อเราออกไปนอกร่มฝนตกเราก็เปียกถูกไหมครับแต่ถ้าเราอยู่ในร่มพระคุณของพระเจ้าอยู่ในการอารักขาพิทักษ์ดูแลของพระเจ้ารับรอง พระเจ้าจะปกป้อง เฮเซคียาได้ยินได้ฟัง ถ้อยคำที่มาจากพระเจ้าผมเชื่อว่าเฮเซคียา มี พลังขึ้นมีกำลังขึ้นนะครับพี่น้องครับถ้อยคำที่เราได้รับจากพระเจ้าเป็นถ้อยคำที่จะทำให้เรามีกำลังเรี่ยวแรง ในพระธรรมของพระเจ้าพระองค์ทรง ทำให้ เชนาเคริบเนี่ยนะสิ้นพระชนม์ด้วยน้ำมือของของลูกของตัวเองนะถูกลอบปลงพระชน พระเจ้าทรงควบคุมสถานการณ์ต่างๆเมื่อเราเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากนะเป็นอะไรที่ บีบหัวใจมันจำเป็นอะไรที่เหมือนเฮเซคียาถึงต้อง ฉีกฉลองพระองค์แล้วก็สวมเสื้อผ้ากระสอบแล้วก็อธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้าก็คือไว้ทุกข์เลยนะหลายๆครั้งเราจะเจอสถานการณ์ที่แบบนี้นะ เจอสถานการณ์ที่แบบยากมากๆลำบากมากๆนะแต่อธิษฐานต่อพระเจ้าร้องทูลต่อพระเจ้า พระองค์จะประทานคำตอบและพระองค์จะประทานทางแก้ให้กับเราเอเมนนะครับมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าพี่น้องครับ คำถามก็คือตอนนี้อะไรคือแหล่งพลังชีวิตของคุณ อะไรคือแหล่งพลังชีวิตของเราในเวลานี้นะครับผมก็ถามตัวเองแล้วก็ชวนเพื่อนๆเนี่ยถามตัวเองว่าตอนนี้เราเผชิญกับความยากลำบากและเรา มีแหล่งพลังจากตรงไหน เรากำลัง เอาตัวของเราเองเนี่ยเป็นแหล่งพลังชีวิตของเราเองไหม เอากำลังของเราเองเป็นแหล่งพลังชีวิตของเราเองไหม เราเอามนุษย์เป็นแหล่งพลังชีวิตของเราหรือเปล่า เราเอา ทรัพย์สินสิ่งของเงินทองเนี่ยเป็นแหล่งพลังชีวิตหรือเปล่า หรือว่าเรา เข้าหาอบายมุขหรือเอาสิ่งที่เป็นความเสื่อมทรามของโลกเนี่ยเป็นแหล่งพลังชีวิตของเรา นี่คือสิ่งที่หลายๆคนผมเชื่อว่า คนของพระเจ้า แหล่งพลังชีวิตที่เรากำลังแสวงหาหรือ เอ่อเข้ามาเพื่อที่จะรับพลังก็คือ พระวิญญาณบริสุทธิ์ คือพระเยซูคริสต์ คือพระคำของพระองค์เพื่อการอธิษฐานต่อพระองค์เอเมนไหมครับ นะคือแหล่งพลังชีวิตที่เราทุกคนต้องการ นะผมเองถ้าไม่มีแหล่งพลังชีวิตนี้ผมก็รับใช้พระเจ้าไม่ได้ผมก็ทำงานของพระองค์ไม่ได้ ผมยืนยืนหยัดแล้วก็อยู่ในทางของพระเจ้าด้วยพลัง ที่มาจากพระเจ้าจริงๆนะครับ จะรับพลังจากแหล่งที่ถูกต้องได้อย่างไรพี่น้องครับเราจะรับพลังมาจากพระเจ้า อย่างถูกต้องตลอดไปได้อย่างไรนะในช่วงเวลานี้โอเคเรายังยึดพระเจ้าเราอยู่ในทางของพระเจ้านะอนาคตพรุ่งนี้มะรืนนี้นะวันหน้าปีหน้า และตอนต่อไปเรายังจะ รับพลังที่ถูกต้องแบบนี้อย่างต่อเนื่องได้ไหมนะเป็นเรื่องที่ เราไม่สามารถที่จะ บอกว่าโอ้ฉันเป็นคนเข้มแข็งฉันเป็นคนแข็งแกร่งฉันเป็นคนที่มี ชีวิตฝ่ายวิญญาณที่สุดยอดนะ นั่นผมมองว่ามันคือการประมาท ดังนั้นทุกวันแต่ละวันเนี่ยก็พึ่งพระเจ้าวันต่อวัน รับแหล่งพลังจากพระเจ้าวันต่อวัน เหมือนมานานะที่เรา เห็นในอพยพนะก็รับ วันต่อวัน พระธรรมของพระเจ้า กำลังจากพระเจ้าวันต่อวันนะครับที่เราจะ รับจากพระเจ้าทุกทุกวัน เพราะว่าการรับจากพระเจ้าวันนี้นะเราได้เต็มที่ไม่ได้หมายความว่าโอ้พรุ่งนี้มะรืนนี้เราเราไม่ต้องรับแล้วเพราะว่าเราเรามีแล้วเพียงพอแล้วไม่ใช่นะ เราจะต้องรับทุกวันเพื่อที่จะมีพลังนะอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา นะเหมือนกับยานพาหนะที่เราต้องเติมน้ำมันใช่ไหมครับต้องเติมอยู่ตลอดเติมเรื่อยๆนะพอมันใกล้จะหมดเราก็ต้องเติมนะ แต่ พระธรรมของพระเจ้าบอกเราถ้าเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราเหมือนกับเราต่อท่อจากพระเจ้าเนี่ยเพิ่มเข้ามา ต่อท่อโดยตรงเลยมันจะเติมเต็มตลอดเวลานะทุกๆวันทุกๆวันทุกเวลาที่เราต้องการพลังก็จะชาร์จเข้ามานะครับ ขอพระเจ้านำเรานะไม่มีทางอื่นเลยที่เราจะ มีพลังในชีวิตที่ถูกต้องอย่างต่อเนื่องตลอดไปนอกจากในพระวิญญาณบริสุทธิ์ในพระเยซูคริสต์นะจะหนุนใจคนรอบข้างให้ รับกำลังจากพระเจ้า ได้อย่างไรนะครับพี่น้องครับคนจำนวนมากก็ ต้องการที่จะมีพลังชีวิตแต่ก็ก็หาแหล่งพลังชีวิตไม่ถูกแล้วก็ในที่สุดก็ชีวิตก็ เจอกับความพ่ายแพ้แล้วก็หายนะ ในเช้านี้เราได้รู้ว่าแหล่งพลังชีวิตที่เฮเซคียาได้พึ่งก็คือการเข้าเฝ้าพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้า เชื่อฟังผู้เผยชนะเชื่อฟังถ้อยคำของพระองค์แล้วก็ยึดในพระสัญญาของพระองค์ นี่คือ แหล่งพลังที่ถูกต้องที่เราจะเห็นหลายๆคนอยู่รอบข้างเราเนี่ยได้รับแหล่งพลังชีวิตแบบนี้ แต่เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายที่เราจะให้เขามารับพลังชีวิตจากพระเจ้าถูกไหมครับสิ่งที่เราสามารถที่จะทำได้ก็คือตัวของเราเองเมื่อเราอ่อนล้าอ่อนกำลังแทนที่เราจะไปหาสิ่งอื่นเราหาพระเจ้าเอเมนไหมครับ แทนที่เราจะหาสิ่งที่เป็นของโลกเรามาพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์พึ่งพระเจ้าและเมื่อเราเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆแล้วมันไปต่อได้มันขับเคลื่อนได้แล้วมันก็ไปสู่เป้าหมายปลายทางได้นี่แหละคือสิ่งที่จะทำให้คนรอบข้าง ได้เห็น คนรอบข้างได้สัมผัสแล้วก็วันหนึ่งเมื่อเขาเปิดใจเขาก็จะได้รับแหล่งพลังชีวิตจากพระวิญญาณบริสุทธิ์จากพระเยซูคริสต์ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เอเมนและเราใช้เวลานี้นะครับอธิษฐานต่อพระเจ้า อะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตาม ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับข้อคิดในเช้าวันนี้ ขอพระองค์ทรงโปรดที่จะนำเราพระองค์เจ้าข้าที่ เราจะ พึ่งพระองค์รับแหล่งพลังชีวิตจากพระองค์ ต่อเนื่องพระองค์เจ้าข้าทุกๆวัน ที่ฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับ หากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันด้วยกันแชร์ออกไปขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป